สวัสดีครับผม support จากบริษัท ARESPLUS ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาพูดถึงการใช้งานเมาส์นะครับในโปรแกรม Creo อันดับแรกเลยนะครับในส่วนประกอบของเมาส์เนี่ยก็จะมีตัวลูกกลิ้งนะครับ ที่จะต้องใช้งานค่อนข้าง เยอะเลยนะครับสำหรับโปรแกรม Creo การใช้งานเมาส์นะครับเริ่มต้น ก็คือการซูมเข้าซูมออกนะครับเราก็จะใช้ลูกกลิ้งนะครับในการ หมุนเข้านะครับ หรือหมุนออกนะครับจะเป็นการซูมซูม in ซูมเอาถ้าดันขึ้นด้านบนนะครับจะเป็นการซูมออกนะครับถ้าดันเข้าหาตัวก็จะเป็นการซูมเข้านะครับ ในส่วนถัดไปนะครับ ถ้าหากเราต้องการที่จะหมุนชิ้นงานนะครับ ให้เราทำการ คลิกที่ตัวลูกกลิ้งนะครับค้างลงไปนะคลิกที่ลูกกลิ้งค้างลงไป จากนั้นก็ทำการขยับเมาส์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ rotate นะครับหรือการหมุนชิ้นงาน ในส่วนถัดไปนะครับถ้าหากต้องการที่จะเลื่อนชิ้นงานตามระนาบ หรือนะครับที่หลายๆคนรู้จักก็คือการแพนชิ้นงาน ในขั้นตอนนี้นะครับให้เรากดปุ่ม Shift นะครับที่แป้นพิมพ์นะครับค้างเอาไว้นะครับปุ่ม Shift นะครับปึ๊บ พอกดปุ่ม Shift ที่แป้นพิมพ์ค้างไว้นะครับ step ถัดไป ให้เราทำการ คลิกตัวลูกกลิ้งค้างนะครับ แล้วก็ทำการขยับเมาส์ อันนี้นะครับก็จะเป็นการ แพนชิ้นงานครับหรือว่าเป็นการเลื่อนชิ้นงานตามระนาบนะครับ ส่วนถัดไปนะครับ ในกรณีที่เราจะทำการ หมุนชิ้นงานตาม x ระนาบ x y นะครับแบบ เก้าสิบ องศานะครับ ให้ใช้วิธีการดังนี้ครับผม เริ่มต้นนะครับให้เรากดปุ่ม Control ที่แป้นพิมพ์นะครับค้างเอาไว้ step ถัดไปนะครับให้เราทำการคลิกลูกกลิ้งนะครับของเมาส์นะครับค้าง จากนั้นนะครับขยับเมาส์ไปทางด้านซ้ายหรือขวานะครับ รอจนเคอร์เซอร์เมาส์เป็นสีแดงนะครับตรงกลาง นะครับตรงนี้จะมีความหมายว่าเราหมุนชิ้นงานนะครับตามระนาบ x y มา เก้าสิบ องศา นะครับซึ่ง ข้อควรระวังก็คือนะครับในกรณีที่เราใช้รูปแบบการ rotate ตามระนาบ x y นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับ หลังจากที่เรากด Control ค้างไว้ครับ โปรแกรมจะทำการนะครับ เลือกใช้นะครับการคลิกเมาส์กลางของเราว่า เราจะดึงไปซ้ายหรือขวา หรือดึงขึ้นบนหรือลงล่าง ถ้าจังหวะแรกนะครับเราดึงนะครับ ขึ้นบนหรือลงล่างนะครับโปรแกรมจะจับเป็นการ zoom in zoom out นะครับอ่า ครับผมนี่ก็จะเป็นการใช้งานเมาส์นะครับเบื้องต้นของโปรแกรม Creo นะครับเดี๋ยวเรามา รู้จักนะครับโปรแกรม Creo เอ่อ Creo นะครับในส่วนถัดไปนะครับในคลิปถัดไปครับผมสวัสดีครับ